โอทานิ โชเฮ ชายผู้เก่งเกินมังงะ ถ้าพูดถึงมังงะ หรืออนิเมะญี่ปุ่นที่เกี่ยวกับกีฬา ซึ่งยัง based on ความ real นะครับ ไม่ถึงขั้นปล่อยพลังสู้กัน หลายๆคนก็อาจจะนึกถึงเรื่องที่อาจจะไม่เวอร์มาก อย่างเช่น H2 การมุ่งสู่โคชิเองของเด็กๆ Slam Dunk มังงะบาสในตำนาน ซึ่งมีความ real แต่ว่าเรายังเห็นเด็กมัธยมญี่ปุ่นที่ฝีมือบาสในระดับ NBA dunk กันเป็นว่าเล่นนะครับ หรือว่าไฮคิวที่ความเวอร์ก็ยังคงอยู่ในขอบเขต หรือเราอาจจะเห็นความเวอร์มาหน่อยอย่างเช่นคุโรโกะโนบาสเกตที่แสงเริ่มออกตานะครับ หรือว่ากัปตันซึบาสะที่ยิงทีบอลลอยไป 3 สัปดาห์นะครับ หรือว่าวีวาเกาโชซึ่งเขียนตัวละครญี่ปุ่นนั้นไปแบกทีมฟุตบอลฟิออเรนติน่าและทำให้นักเตะดังที่มีตัวตนอยู่จริงมากมายนั้น เป็นแค่ลูกหาบจำได้ว่าตอนที่เราอ่านเรื่องราวเหล่านี้ก็รู้สึกว่า เขาก็เขียนเกินจริงอะอวยญี่ปุ่นอวยชาติเดียวกัน สุดท้ายญี่ปุ่นพอไปถึงระดับโลกแล้ว ก็ไม่เห็นจะไปถึงขั้นนั้นสักที แต่ในยุคหลังครับกีฬาญี่ปุ่นนั้นเริ่มพัฒนาไปมากจริงๆ เราเห็นนักฟุตบอลญี่ปุ่นจำนวนมากที่ไปเล่นอยู่ในต่างประเทศ หลายคนนั้นเป็นระดับซูเปอร์สตาร์ของทีม ไม่ได้เป็นไม้ประดับหรือว่าเพื่อการตลาดอีกต่อไปแล้ว แต่ก็ต้องอย่าลืมว่าฟุตบอลแม้จะเป็นกีฬาที่รับความนิยมระดับต้นๆในประเทศไทย แต่ว่าฟุตบอลนั้นก็ไม่ใช่กีฬาอันดับหนึ่งในญี่ปุ่นครับ แต่กีฬาอันดับหนึ่งในญี่ปุ่นนั้นคือเบสบอลต่างหากซึ่งก็มีนักกีฬาเบสบอลของญี่ปุ่นหลายคนที่ออกไปโด่งดังอยู่ในต่างประเทศ เป็นเหมือนดั่งความฝันของเด็กๆญี่ปุ่นผู้รักเบสบอล แต่ก็ไม่มีใครเลยครับที่จะโด่งดังไปกว่าซุปเปอร์สตาร์วัย 30 ต้นๆ ที่กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มดีที่สุดในชีวิต ดีจนอเมริกายังต้องยกย่องกันว่าเขานั้นเกินระดับมนุษย์ไปแล้ว เก่งจนมังงะที่ว่าเวอร์แล้วยังสู้เรื่องจริงไม่ได้นะครับ โอทานิ โชเฮ ซึ่งในวัย 30 ต้นๆนี้เขากลายเป็นคนญี่ปุ่นที่โด่งดังที่สุดในญี่ปุ่นไปเรียบร้อย และเป็นที่รู้จักกันในต่างประเทศในฐานะของนักเบสบอลที่ดีที่สุดทำไมเด็กหนุ่มจากจังหวัดอิวาเตะ จังหวัดที่ไม่ได้เป็นหัวเมืองเอกอะไรผู้นี้ ถึงสามารถเอาชนะขีดจำกัดของความเป็นมนุษย์ ในขณะที่มังงะเวอร์เวอร์ยังไม่กล้าเขียน เขาผู้นี้เป็นอันดับหนึ่งในดินแดนต้นกำเนิดของกีฬาเบสบอลอย่างอเมริกาได้อย่างยิ่งใหญ่ วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องของเขาในแบบที่จะพยายามไม่ใส่ศัพท์เทคนิคทางเบสบอลมาก ให้สำหรับคนที่ไม่รู้จักเบสบอลยังพอจะเข้าใจแล้วก็อินไปกับมันได้นะครับ กับโอทานิ โชเฮ นักกีฬาญี่ปุ่นที่เก่งจนมังงะยังไม่กล้าเอาไปเขียน
Beyond the sky SummerSnow 君が残した幻のような微笑み。
สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะ คลิปนี้อาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องศิลปิน J-POP เนาะแต่ว่าเพราะว่าเรื่องราวชีวิตของคนคนนี้นั้นน่าสนใจมากๆ เขาทำให้คนที่ไม่ได้สนใจกีฬาเบสบอลเท่าไหร่ หันมาดูเบสบอลได้ และตัวเขาในญี่ปุ่นนั้นโด่งดังในระดับที่ว่าไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ ถ้าจะพูดแบบเบียวๆนิดนึงก็อาจจะพูดได้ว่าชื่อเสียงของเขานั้นโดดเด่นถึงขนาดที่เอ่ยชื่อขึ้นมาแล้วเด็กยังหยุดร้องไห้ว่าอย่างนั้นเลยนะ เขากลายเป็นแรงบันดาลใจของคนทั่วญี่ปุ่นและวันนี้เราจะมาศึกษาเรื่องราวและเบื้องหลังความสำเร็จของเขากันครับ โอทานิ โชเฮ ถ้าพูดถึงกีฬาเบสบอลเนี่ยเชื่อว่าอาจจะไม่ได้รับความนิยมในบ้านเราเท่าไหร่นะ ไม่เท่าฟุตบอล มวย แบดมินตัน เทควันโด หรือว่าอื่นๆนะครับ แต่ว่าในญี่ปุ่นเนี่ยเบสบอลถือว่าเป็นกีฬาอันดับหนึ่งเลย ซึ่งต้นกำเนิดของกีฬาเบสบอลเนี่ยถ้าเป็นยุคเก่านะอาจจะมาจากอังกฤษ แต่ถ้าเป็น modern เบสบอลแบบในทุกวันนี้แล้วก็ต้นกำเนิดก็มาจากอเมริกาครับ ซึ่งญี่ปุ่นเองก็รับเอาวัฒนธรรมของกีฬาชนิดนี้มาจากอเมริกา ตั้งแต่ราวๆปลายยุค 1800 นะครับ ประมาณปี 1859 แล้วก็มาเป็นรูปร่างราวๆปี 1872 ปลายยุคเอโดะยุคปฏิรูปเมจินู่นเลยนะครับ ซึ่งเป็นยุคที่ญี่ปุ่นได้รับวัฒนธรรมหลายอย่างมาจากต่างประเทศ ในยุคก่อนหน้านั้นน่ะกีฬาที่ได้รับความนิยมในญี่ปุ่นก็จะเป็นซูโม่ เคนโด อะไรต่างๆ ซึ่งญี่ปุ่นเป็นต้นกำเนิดเนาะ ซึ่งมันจะเป็นกีฬาที่แข่งกันแบบเดี่ยวครับ ตัวต่อตัวเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าเบสบอลเนี่ยถือเป็นกีฬาจากต่างประเทศ แล้วก็เป็นการเล่นเป็นทีม แต่ว่ากลับได้รับความนิยมอย่างมากในญี่ปุ่น ซึ่งเขาก็มีการวิเคราะห์กันว่ามันเป็นเพราะว่าแม้เบสบอลจะเป็นกีฬาประเภททีมก็จริง แต่ว่าสุดท้ายแล้ว มันก็คือการดวลกันแบบตัวต่อตัวของคนขว้างและคนตีชัยชนะของคนหนึ่งคนก็อาจจะทำให้ทั้งทีมนั้นชนะได้ นอกจากนั้นการจับไม้เบสบอลมันก็ไม่ได้ต่างจากการที่ซามูไรนั้นถือดาบขึ้นมาเพื่อฟาดฟันจัดการศัตรูเลย ดังนั้นเบสบอลจึงถือว่าเข้ากันได้ดีกับวัฒนธรรมของญี่ปุ่นอย่างไม่น่าเชื่อครับชมรมเบสบอลนั้นถือเป็นชมรมที่ต้องมีในทุกๆโรงเรียนมัธยม และการฝึกซ้อมอันเข้มงวดของชมรมนั้นก็จะผลักดันให้เด็กๆ สามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆ ในชีวิตได้ โดยแทบทุกๆโรงเรียนล้วนมีเป้าหมายอยู่ที่การไปโคชิเองนะครับ ซึ่งถือเป็นจุดสูงสุดของทีมโรงเรียนแล้วนะทำให้เราได้เห็นคำว่าการไปโคชิเองเนี่ยมันเหมือนกลายเป็นคำเบียวๆสำหรับมังงะแนวเบสบอลมัธยมตลอดมา ซึ่งนอกจากญี่ปุ่นแล้วครับเกาหลีก็เป็นอีกหนึ่งที่ในเอเชียที่เบสบอลนั้นได้รับความนิยมมากนะครับซึ่งก็ได้รับอิทธิพลมาจากญี่ปุ่นเช่นกัน แล้วทำให้ปัจจุบันนั้นก็มีนักกีฬาจากทั้งญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีออกไปประสบความสำเร็จในอเมริกาได้อย่างมากมาย แต่สำหรับไทยเราเบสบอลอาจจะไม่ได้รับความนิยมมากนะครับส่วนใหญ่ เชื่อว่าไม่รู้จักกติกาด้วยซ้ำว่าเขาเล่นกันยังไงนะ เห็นโยนโยนตีตีเอ้าบอลลอยออกนอกสนามไปแล้วนะครับ ซึ่งเพื่อความเข้าใจตรงกันก็อยากจะขออธิบายกติกาเบสบอลแบบง่ายๆ ไม่ใช้ศัพท์เทคนิคอะไรมากนะครับ เบสบอล 1 ทีมมี 9 คนนะครับ แข่งกัน 2 ทีม โดยทั้ง 2 ทีมก็ต้องผลัดกันเป็นฝ่ายรุกก็คือคนที่ตีลูก แล้วก็ฝ่ายรับก็คือคนที่ขว้างลูกนะ ซึ่งการจะได้คะแนนของเบสบอลจริงๆ ไม่ได้อยู่ที่การตีลูกครับ แต่ว่ามันอยู่ที่การวิ่งวนไปยังเบสทั้ง 4 จุด ซึ่งนับรวม home base ด้วยนะ ก็คือจุดที่ตีกันนั่นแหละนะครับ ซึ่งถ้าวิ่งวนครบแล้วกลับมาที่ home ได้ก็จะได้รับ 1 คะแนน ส่วนฝ่ายรับก็ต้องป้องกันไม่ให้ฝ่ายรุกนั้นทำคะแนนได้ กติกาก็ประมาณนั้นแหละ นอกนั้นก็จะมีกติกายิบย่อยอีกหลายอย่าง แต่ว่าถ้าเกิดพูดหมดมันจะยาวไปนะครับ เอาเป็นว่าประมาณนี้ก่อน ซึ่งแม้เราจะไม่รู้จักกติกาของเบสบอลทั้งหมด แต่สิ่งที่น่าจะเข้าใจตรงกันก็คือแม้มันจะเป็นการเล่นเป็นทีมก็จริง แต่หลักๆ ถ้ามองย่อยลงไปมันก็คือการดวลกันตัวๆระหว่างคนขว้างและก็คนตีนะครับ โดยปกติแล้วคนขว้างลูกหรือว่า pitcher นั้นก็จะขว้างได้ดี แต่ว่าพอเวลาต้องมาเป็นคนตีเนี่ยก็จะไม่เท่าไหร่หรอก เพราะการฝึกซ้อมทั้งการขว้างและการตีเนี่ยมันจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง คนที่ตีเก่งๆ ก็จะเป็นตัวทีเด็ดของทีม แล้วก็ไม่ค่อยได้ไปขว้างหรอกนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาญี่ปุ่นก็มีนักเบสบอลที่โด่งดังในอเมริกามากมาย ไม่ว่าจะเป็นฮิเดโอะโนโมะมือขว้างในปลายยุค 90 อิจิโร่ซูซูกิ มือตีระดับตำนานในช่วงยุค 2000 ฮิเดกิ มัตสึอิ มือตีผู้ทรงพลัง ยู ดาวิช มือขว้างผู้ติดทีมออลสตาร์แล้วก็อื่นๆอีกมากมายครับ ซึ่งก็จะเห็นว่านักกีฬาเบสบอลที่โด่งดังแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะแยกชัดเจนนะว่าใครเป็นมือตีมือขว้าง คือเก่งสักอย่างหนึ่งก็ถือว่าประสบความสำเร็จในกีฬานี้แล้วนะครับ แล้วลองคิดดูสิว่ามันจะขี้โกงขนาดไหน ถ้าเกิดมีคนที่เก่งแบบ two way ขว้างก็เก่ง ตีก็ยังเก่งอีกนะครับ ซึ่งคำว่าเก่งเนี่ยไม่ใช่แค่ระดับทั่วไปนะครับ แต่เป็นระดับท็อปเลยทีเดียว เรียกว่าถ้าคะแนนในเกมครับเต็ม 10 คนผู้นี้จะได้คะแนน 10 คะแนนทั้งการตี แล้วก็ 10 คะแนนทั้งการขว้าง แถมเผลอๆคะแนนความเร็วการวิ่งเนี่ยก็อาจจะได้ 10 อีกนะครับ และคนคนนั้นก็คือโอทานิ โชเฮผู้นี้แหละครับ โอทานิ โชเฮเกิดเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคมปี 1994 ในจังหวัดอิวาเตะนะ จังหวัดที่มีพื้นที่ใหญ่แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นหัวเมืองหลักอะไรของญี่ปุ่นนะครับ จะใช้คำว่าบ้านนอกก็คงได้ก็คงจะประมาณนั้นแหละ โอทานิไม่ได้ถือลูกเบสบอลออกมาตั้งแต่เกิดนะครับ แต่ว่าสิ่งที่โอทานินั้นได้เปรียบเด็กคนอื่นๆ ก็คือ เขาเกิดในครอบครัวของนักกีฬาครับคุณแม่เป็นนักแบดมินตัน ส่วนคุณพ่อก็เป็นอดีตนักกีฬาเบสบอล ซึ่งผันตัวมาเป็นโค้ชเบสบอลนะครับ เช่นเดียวกับพี่ชายของโอทานิ ตอนหลังก็เป็นนักเบสบอลแล้วก็ผันตัวมาเป็นโค้ชเช่นเดียวกับพ่อ แต่ถ้าถามว่าพ่อของเขาประสบความสำเร็จทางเบสบอลขนาดไหน ก็คงต้องบอกว่าก็ประมาณระดับท้องถิ่นเท่านั้นแหละนะครับ โอทานินั้นได้เริ่มเล่นกีฬามาตั้งแต่เด็กๆครับ โดยเริ่มเล่นกีฬาว่ายน้ำมาตั้งแต่อนุบาลจนถึงประถม รวมถึงแบดมินตันเขาก็เล่นตามคุณแม่นะครับ ซึ่งต่อมาเขาบอกว่าทั้งการว่ายน้ำแล้วก็แบดมินตันเนี่ยมันเป็นเหมือนพื้นฐานของเบสบอลที่ดี การว่ายน้ำสร้างความแข็งแกร่งของร่างกาย ส่วนแบดมินตันนั้นทำให้เขาสามารถมองแล้วก็ตีลูกได้อย่างแม่นยำ ซึ่งในตอนที่เล่นกีฬาว่ายน้ำในสมัยเด็กเนี่ยเขาก็ฉายแววนักกีฬาที่โดดเด่นกว่าเด็กทั่วไปมาแล้วนะ และเขาเป็นเด็กที่มีเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิตมาตลอดครับ โค้ชว่ายน้ำของโรงเรียนในตอนนั้นบอกว่าเด็กชายโอทานินั้นว่ายน้ำเร็วกว่าทุกๆคน และมีความใฝ่ฝันที่อยากจะไปโอลิมปิก ส่วนในเรื่องเบสบอลแล้วโอทานิก็มีโอกาสเล่นนิดๆหน่อยๆกับคุณพ่อแล้วก็พี่ชาย แต่ว่าในตอนแรกก็ไม่ได้คิดจะจริงจังอะไร จนกระทั่งเขาได้ไปดูการแข่งลิตเติ้ลลีกของท้องถิ่นนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะมีส่วนร่วมกับมัน ก็เลยลองเข้ารับการฝึกซ้อมเบสบอลอย่างจริงจังดูนะครับ โอทานิได้เข้าร่วมลิตเติ้ลลีกหลังจากนั้น และด้วยรูปร่างที่สูงใหญ่เกินกว่าเพื่อนรุ่นเดียวกัน เขาก็ได้ค้นพบพรสวรรค์ของเขา แล้วก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เขานั้นเป็นคนถนัดขวานะครับขว้างบอลด้วยมือขวา แต่ว่าตอนตีเนี่ยตีแบบวงตีมือซ้ายนะครับ แล้วก็มีความแข็งแกร่งมาก จนแมวมองจากโรงเรียนดังๆในเมืองหลวงเนี่ยมาทาบทามเป็นเหมือนตัวเทพในมังงะเลย แต่ว่าโอทานิก็เลือกที่จะอยู่กับทีมบ้านเกิดต่อไปนะครับ ชื่อเสียงของโอทานิเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นเมื่อเขาเดินหน้าทำลายสถิติเด็กๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการขว้างลูกด้วยความเร็วระดับ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในตอนที่อยู่มัธยม ซึ่งนอกจากพรสวรรค์และก็การฝึกซ้อมอย่างหนักแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่โอทานินั้นแตกต่างจากเด็กคนอื่นในช่วงวัยเดียวกัน ก็คือการที่เขามีเป้าหมายที่ชัดเจน เขามีสมุดจดบันทึกด้านเบสบอลของตัวเอง ซึ่งไม่ได้แค่เก็บเรื่องราวด้านสถิติเท่านั้น แต่ว่าเขียนถึงเป้าหมาย ความฝัน การฝึกซ้อม และสิ่งที่เขาต้องทำเพื่อไปถึงเป้าหมายนั้น โอทานิมีเป้าหมายอย่างชัดเจนครับว่าเขาอยากจะเป็นนักเบสบอลที่ดีที่สุด ไม่ใช่แค่ในญี่ปุ่น แต่ว่าเป็นนักเบสบอลที่ดีที่สุดในโลกนี้ แน่นอนว่าด้วยรูปร่างและก็ความสามารถของเขาเนี่ยมันโดดเด่นจนเป็นเอสของโรงเรียนได้อย่างไม่ยากนักนะครับ และฝีมือของเขาก็เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ ลูกขว้างของเขานั้นเพิ่มความเร็วได้อย่างไม่น่าเชื่อจนทุกคนนั้นต้องจับตามอง ซึ่งถ้าถามว่าในตอนแรกเขาตั้งใจจะเป็นอะไรมากกว่ากันระหว่างมือขว้างและมือตี ก็อาจจะตอบได้ว่าเขาน่าจะตั้งใจเป็นมือขว้างมากกว่านิดๆนะ เพราะว่าในฐานะของเอสของโรงเรียนน่ะ เขาก็เป็นมือขว้างของทีมมาตลอด แล้วก็ทำสถิติที่น่าทึ่งมากขึ้นเรื่อยๆ เขาตั้งใจในการฝึกซ้อมแล้วก็ฝึกการขว้างลูกมากขึ้นในทุกๆวัน แต่ในขณะเดียวกันครับการตีบอลของเขาก็ไม่ได้ด้อยเลยครับ เขาเคยสร้างความตกตะลึงในสนามเบสบอลด้วยการหวดลูกเบสบอลจนลอยออกนอกสนามไปเลย ไปตกที่สี่แยกไฟแดงหน้าสนามนะครับ สร้างเสียงฮือฮามากๆ เรียกว่าความเป็นผู้เล่นที่เก่งสองทางของเขานั้นฉายแววมาตั้งแต่ตอนเด็ก นั่นก็เลยทำให้โค้ชนั้นทนุถนอมโอทานิมาก แม้เขาจะเป็น pitcher เป็นมือขว้างลูก แต่ก็มีการจำกัดจำนวนการขว้างมาตั้งแต่เด็กๆ เพราะว่าไม่อยากให้เขาต้องบาดเจ็บที่หัวไหล่นะครับ คือ pitcher มันเป็นตำแหน่งที่ได้รับบาดเจ็บง่ายที่สุดแล้ว เพราะว่าเราต้องใช้กำลังแขนในการเหวี่ยงจากหัวไหล่ค่อนข้างมากนะครับ รวมถึงข้อศอกด้วย คนธรรมดาอย่างเราเนี่ยไปโยนแรงๆแค่ไม่กี่ทีวันรุ่งขึ้นเนี่ยเรียกว่ายกแขนแทบไม่ขึ้นแล้วนะครับ นอกจากการกีฬาครับ การเรียนของโอทานิก็นับว่าอยู่ในระดับดี แถมยังเป็นคนที่มีระเบียบ แล้วก็เป็นคนที่ทำงานที่ได้รับมอบหมายมาในโรงเรียนยังไม่เคยขาดตกบกพร่อง แต่ในขณะเดียวกันครับเขาก็เป็นคนที่นอนหลับเก่งมากๆนะครับ นอนหลับได้ทุกที่ แล้วก็นอนหลับค่อนข้างยาวนาน แล้วก็เป็นนิสัยที่ติดมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งการนอนเยอะของเขาก็น่าจะมีส่วนที่ทำให้ร่างกายของเขาพักฟื้นได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็เพิ่มความแข็งแกร่งของร่างกายอีกด้วย แน่นอนว่าด้วยความสำเร็จขนาดนี้ครับ ทีมลีกอาชีพหลายทีมของญี่ปุ่นก็พยายามจะเข้ามาทาบทามตัวเขาตั้งแต่ยังเรียนไม่จบอยู่แล้ว ซึ่งแม้ทีมของโอทานินั้นจะไม่สามารถคว้าแชมป์ที่โคชิเองได้ในที่สุดนะ แต่ว่าที่โคชิเองนั้นเขาก็ได้สร้างสถิติใหม่ด้วยการขว้างลูกเร็วถึง 151 กิโลเมตรต่อชั่วโมงต่อหน้าทุกๆคนนะครับ เรียกว่าแม้ทีมจะแพ้แต่ว่าอนาคตของเขานั้นสดใสเหลือเกิน เขามีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าอยากจะไปเล่นที่ต่างประเทศเลย โดยที่ไม่ต้องเล่นเบสบอลอาชีพในญี่ปุ่นก่อนแล้วค่อยไต่เต้าไปที่อเมริกาเลย เขาพูดอย่างชัดเจนว่าเขาไม่มีความสนใจและแทบเป็นไปไม่ได้เลยในการที่เขานั้นจะไปเล่นกับทีมในประเทศ เรียกว่าเป็นเด็กมัธยมที่มีความมั่นใจในตัวเองมากๆนะครับ แต่ก็มีอยู่ทีมหนึ่งที่พยายามจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เจ้าตัวเด็กโอหังจองหองคนนี้ไปร่วมทีมให้จงได้ ทีมนั้นก็คือ Nippon-Ham Fighters จากฮอกไกโดนะครับ ซึ่งเขาพยายามยื่นข้อเสนอซ้ำแล้วซ้ำเล่าให้กับโอทานิ แม้เขาจะปฏิเสธไปอย่างชัดเจนว่า เฮ้ย เขาต้องการจะไปอเมริกาและความคิดนี้จะไม่เปลี่ยนนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วทีม Nippon-Ham Fighters ก็พยายามเกลี้ยกล่อมทางโอทานิแล้วก็เข้าหาครอบครัวครับ พยายามเกลี้ยกล่อมว่า เฮ้ยสำหรับเด็ก 18 อ่ะ มันจะเป็นก้าวที่ใหญ่เกินไปนะ ถ้าเกิดอยู่ๆคุณจะก้าวขึ้นไประดับอเมริกาเลย ใช่ ตอนนี้คุณเก่งมาก แต่ว่ามันอาจจะทำลายอนาคตได้เลยนะ ถ้าเกิดคุณก้าวไปเร็ว ก้าวไปผิดทางหรือว่ารีบร้อนมากเกินไป ดังนั้นลองใช้ทีมของเราเป็นเหมือนบันได ค่อยๆก้าวไปสู่ความสำเร็จสิ ยังไงวันหนึ่งอ่ะเราเห็นภาพของคุณอยู่ที่อเมริกาแน่ๆอยู่แล้ว แต่อย่ารีบร้อนก้าวเร็วเกินไป ซึ่งคำคำนี้ทำให้ผมนึกถึงคำพูดของอาจารย์อันไซจากเรื่องสแลมดังที่เคยพูดกับรุคาว่าที่อยากจะไปอเมริกาว่า คือถ้านายไปที่อเมริกาเนี่ยนายจะเจอหลายคนที่เก่งกว่านาย แต่ในเมื่อตอนนี้นายยังมีอีกหลายคนที่ยังเก่งกว่านายที่ญี่ปุ่นทำไมไม่ลองเป็นเบอร์หนึ่งที่ญี่ปุ่นให้ได้ก่อนล่ะ แล้วค่อยก้าวไปยังอเมริกา คำพูดนั้นก็จุดไฟในตัวรุคาว่าขึ้นมาว่าเขาจะเป็นอันดับหนึ่งในญี่ปุ่นให้ได้ ก็เช่นเดียวกับโอทานิครับที่ตอบตกลงเข้าร่วมทีมนิปปอนแฮมไฟเตอร์ในที่สุดในช่วงปลายปี 2012 นะครับ ต้นปี 2013 แล้วก็ได้พัฒนาการเป็นนักเบสบอลแบบ two way player ทั้งตีแล้วก็ขว้างลูกอย่างจริงจัง ที่นิปปอนแฮมไฟเตอร์ครับโอทานินั้นใช้เวลาปรับตัวในปีแรก แล้วก็ก้าวขึ้นมาเป็น pitcher หรือว่ามือขว้างตัวหลักของทีมในปีที่ 2 ในช่วงเวลาที่อยู่กับนิปปอนแฮมไฟเตอร์เรียกว่าไม่มีข้อสงสัยเลยครับจากนักเบสบอลมปลายที่น่าจับตามอง เขาผู้นี้turn pro กลายเป็น monster ที่น่ากลัวในวงการเบสบอลขว้างก็ดีตีก็ได้ ตอนนั้นทุกคนรู้อย่างชัดเจนเลยว่าอนาคตของคนคนนี้ไม่ได้อยู่ที่ญี่ปุ่นอีกแล้ว หลังกวาดทั้งรางวัลส่วนตัวแล้วก็รางวัลของทีมกับนิปปอนแฮมไฟเตอร์โดยปีทองของเขาที่สุกงอมมากที่สุดกับทีมก็คือปี 2016 ครับ เป็นปีที่เขาทั้งขว้างแล้วก็ตีได้อย่างยอดเยี่ยมจนคว้ารางวัล MVP แล้วก็พานิปปอนแฮมไฟเตอร์สนั้นคว้าแชมป์ Japan Series ได้สำเร็จนะครับ พร้อมสถิติขว้างลูกเร็วที่สุดในญี่ปุ่น ด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้นถึง 165 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเรียกว่าเก่งขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ หลังจากนั้นเขาก็ได้เซ็นสัญญากับทีม Los Angeles Angels เพื่อย้ายไปเล่นในอเมริกา และนั่นก็คือก้าวแรกของเขาในเวทีระดับโลกครับ และเป็นการพิสูจน์ได้เห็นเลยว่าการเป็น two way player ในคนคนเดียวบนเวทีระดับโลกนั้น มันจะเป็นของจริงไหม ซึ่งแน่นอนว่าตอนนั้นนะมีทีมมากมายที่ยื่นข้อเสนอให้กับเขา แต่ว่าเขาตัดสินใจเลือกทีม Los Angeles Angels เนี่ยด้วยเหตุผลที่ว่าแม้จะไม่ได้เป็นทีมที่ใหญ่ที่สุด เก่งที่สุด ดีที่สุด แต่ทีมเนี้ยเป็นทีมที่ยอมรับการที่เขาจะเป็นผู้เล่นแบบ two way player ได้ เขาสามารถเล่นมันได้อย่างอิสระ ทีมนี้เป็นทีมที่ไว้ใจแล้วก็เชื่อมั่นในความสามารถของเขา ในขณะที่ทีมอื่นนั้น ยื่นข้อเสนอว่าอยากให้เขาโฟกัสไปที่ทางใดทางหนึ่งมากกว่า แน่นอนว่าผลงานกับ Los Angeles Angels ของเขานั้น ก็เป็นที่ประจักษ์ครับ แม้จะมีอาการบาดเจ็บที่แขนขวารบกวนบ้างนะ แต่ว่าฟอร์มของเขาก็ยังถือว่าอยู่ในระดับสุดยอดครับ โอทานิรับรางวัลส่วนตัวมากมายครับ คว้ารางวัลทั้ง rookie หน้าใหม่ แล้วก็ MVP ผู้เล่นทรงคุณค่าถึง 2 ครั้ง และสิ่งที่พัฒนาขึ้นอย่างชัดเจนก็คือการตีลูกครับ ซึ่งโอทานินั้นทำโฮมรันเกิน 30 โฮมรันเป็นปกติเลย กระแสโอทานิโชเฮนั้นเริ่มเป็นกระแส fever ในอเมริกาครับ เขาถูกยกไปเทียบกับเบบรูทตำนานนักเบสบอลผู้ล่วงลับผู้มีความสามารถในการเล่นเบสบอลแบบ two way เช่นเดียวกับโอทานินะครับ ดังนั้นคนเลยมองว่าโอทานินั้นเป็นนักกีฬาในแบบที่100 ปีจะมีสักคน ซึ่งแน่นอนว่านอกจากการรับมือกับความมีชื่อเสียงแล้ว เสียงวิจารณ์จากสื่อที่ตามมา ก็เป็นสิ่งที่เขาต้องรับมืออย่างเลี่ยงไม่ได้ เพราะแม้เขาจะไม่ได้ถูกโจมตีเรื่องฝีมือนะ แต่ว่าสื่อก็เริ่มหาทางโจมตีเขาเรื่องอื่น เช่น เรื่องภาษาครับ ในเมื่อโอทานิมาอยู่อเมริกาตั้งหลายปีแล้วทำไมยังคงใช้ล่าม แล้วแบบนี้ต่อให้เก่งแค่ไหน เขาจะมาเป็นหน้าตาของเบสบอลอเมริกาได้ยังไงในเมื่อเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ โอเคแหละ เขาเป็นขวัญใจของแฟนๆ มีคนรักมากมาย แต่ในขณะเดียวกันก็มีฝรั่งที่รู้สึกไม่พอใจอ่ะที่เห็นคนญี่ปุ่นที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ จะกลายมาเป็นดาวเด่นของอเมริกา เพียงแต่ว่าทีม Los Angeles Angels นั้นก็ไม่ใช่ทีมใหญ่พอที่จะไปถึงแชมป์ได้นะครับ 7 ปีที่เขาอยู่กับทีม ทีมไม่เคยไปถึงระดับแชมป์หรือว่าแม้แต่เข้าเพลย์ออฟเลย คือฝีมือของเขาเนี่ยได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามันคือของจริง บนเวทีทีมชาตินั้นโอทานิในฐานะ ace ของทีมครับเขาพาทีมชาติญี่ปุ่นซึ่งเป็นรองนะ เอาชนะทีมชาติสหรัฐอเมริกาได้ถึงถิ่น ด้วยลูกขว้างแห่งประวัติศาสตร์ลูกสุดท้ายของโอทานิ ซึ่งในตอนนั้นญี่ปุ่นเฉลิมฉลองกันอย่างบ้าคลั่ง และเมื่อสิ้นสุดสัญญากับทีมแองเจิลครับเขาก็พร้อมจะก้าวสู่ stage ต่อไป กับทีมที่ใหญ่กว่า แข็งแกร่งกว่าอย่าง Los Angeles Dodgers ทีมของเขาในปัจจุบันนี้เองครับ ซึ่งการเซ็นสัญญากับทีม Dodgers เนี่ยถือว่าเป็นประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่งมีมูลค่านับ 700 ล้านดอลลาร์ ซึ่งถือว่าเป็นค่าจ้างที่สูงที่สุดในวงการกีฬา นับรวมทั้งหมดเลยนะ เพราะว่าเขาเป็นทั้งมือตีและมือขว้าง แถมการตลาดก็เรียกว่าขายได้ครับ การเข้ามาของโอทานิตอนนี้เขาไม่ใช่แค่ดาวรุ่งหน้าใหม่ชาวญี่ปุ่น แต่เขาเข้ามาในฐานะของซูเปอร์สตาร์ซึ่งสามารถเรียกคนดูเข้าสนามได้เป็นจำนวนมาก ซึ่งจำนวนเงินมหาศาลนี้ทีม Dodgers จะใช้วิธีการจ่ายในอนาคตหลังจากที่เขาหมดสัญญากับทีมแล้ว ซึ่งหลายๆคนก็มองกันว่ามันน่าจะเป็นเหตุผลทางด้านภาษีหรือว่าอะไรต่างๆนานา อีกอย่างก็คือโอทานิเขาก็รวยมากจนไม่ได้สนใจเงินที่ต้องรีบเอามาใช้ในตอนนี้อยู่แล้วนะครับเลิกเล่นไปแล้วค่อยรับเงินก้อนไปดีกว่าอะไรแบบนั้น การเซ็นสัญญาครั้งประวัติศาสตร์นี้ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ครับ เขาคือนักเบสบอลจากญี่ปุ่น ผู้ที่รับรายได้สูงที่สุด เหนือเมสซี่ เหนือโรนัลโด และแน่นอนว่าตอนนี้ไม่ว่าทีมไหนก็ต้องยอมรับการเป็น two-way player ของเขาแล้ว ซึ่งแม้การย้ายทีมการโชว์ฟอร์มอย่างน่ามหัศจรรย์ของเขานั้นจะเป็นสิ่งที่สื่อให้ความสนใจ แต่ว่าโอทานิก็ต้องเจอเรื่องราวดราม่าในชีวิตอยู่บ้างเหมือนกัน เมื่อคนใกล้ตัวของเขาอย่างล่ามครับ อิปเปมิซึฮาระผู้ที่เป็นทั้งล่ามเป็นเพื่อนสนิทเป็นทั้ง partner ของเขาแล้วก็อยู่ข้างตัวเขามาตลอดตั้งแต่อยู่ทีม Nippon-Ham Fighters แล้วก็ได้ย้ายตามเขามาที่อเมริกาด้วยนะครับ เป็นคนที่ทั้งแปลเทคนิคประสานงานทุกอย่างเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตของโอทานิก็ว่าได้ ล่ามคนนี้ก่อเรื่องขึ้นเพราะว่าเขาติดพนันครับแทงพนันจนเจ๊ง ก็เลยมีการยักยอกเงินของโอทานิเอามาโปะ สุดท้ายตัวล่ามก็สารภาพผิด โดยบทสรุปของเรื่องนี้ก็ออกมาว่าโอทานิโชเฮนั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ซึ่งทำให้คนญี่ปุ่นค่อนข้างโกรธแค้นอิเปมากเพราะว่าโอทานินั้นกำลังรุ่ง ถ้าต้องมาเสียสมาธิเพราะว่าเรื่องแบบนี้มันอาจจะส่งผลต่อชีวิตยอดนักกีฬาที่เก่งที่สุด เท่าที่ญี่ปุ่นเคยมีมาผู้นี้ก็เป็นได้ แต่ทว่าแม้จะมีเรื่องราวดราม่าอย่างไรครับ ฟอร์มของโอทานินั้นก็ทำให้ทุกคนลืมเรื่องราวดราม่าไปจนหมดสิ้น เขาพา Los Angeles Dodgers นั้นคว้าแชมป์เบสบอลเวิลด์ซีรีส์ได้สำเร็จนะครับ โดยในปี 2024 โอทานิไม่ได้รับหน้าที่ขว้างลูกเนื่องจากอาการบาดเจ็บที่ข้อศอกนะครับ ซึ่งฟอร์มของโอทานิอาจจะไม่ได้ถือว่าโดดเด่นมากจนแบกทีม เหมือนกับตอนนี้เขาพาทีมญี่ปุ่นคว้าแชมป์เนื่องด้วยอาการบาดเจ็บอะเนาะ แต่ว่าด้วยองค์ประกอบของทีม Dodgers ที่แข็งแกร่งมากอยู่แล้ว นั่นก็มากพอที่จะทำให้ทีม Dodgers นั้นก้าวไปสู่แชมป์ได้ แต่หลังจากนั้นฟอร์มของโอทานิก็เรียกว่าดีขึ้นเรื่อยๆเลยครับ ในฤดูกาลปี 2024 นั้นโอทานิได้สร้างเสียงฮือฮาด้วยการทำสถิติ 50 ต่อ 50 50 ต่อ 50 เนี่ยคืออะไรนะครับ 50 แรกก็คือการทำโฮมรันได้ 50 ครั้ง 50 ที่ 2 ก็คือการขโมยเบสได้ 50 ครั้งในฤดูกาลเดียวนะ ซึ่งเป็นสถิติที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน เพราะว่าคนที่ขโมยเบสเก่งๆเนี่ยก็จะเป็นคนที่ตัวเล็กๆ มีความเร็วนะครับ ในขณะที่คนที่ตีโฮมรันเก่งก็มักจะเป็นคนที่แข็งแรงบึกบึน ซึ่งสองศาสตร์เนี่ยมันดูจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แต่ไม่ใช่สำหรับโอทานิครับ ซึ่งพอจบฤดูกาลนั้นสถิติ 50-50 ของเขานั้นถูกบวกเพิ่มขึ้นไปอีกเป็น 54 โฮมรัน แล้วก็ 59 ขโมยเบสนะครับ โกยรางวัล MVP ไปแบบไร้ข้อโต้แย้งเลยทีเดียว แล้วหลังจากนั้นครับ ก่อนที่จะอัดคลิปนี้แค่ไม่กี่วัน โอทานิโชเฮนั้นกลายเป็นหน้าสื่อทั้งญี่ปุ่นและอเมริกาอีกครั้ง ด้วยการทำสถิติบ้าบอ ด้วยการทำ 3 โฮมรัน แล้วก็ 10 สไตรค์เอาท์ในเกมเดียวนะครับ ซึ่งเป็นเกมเพลย์ออฟระหว่าง Dodgers กับมิลวอกกี้บรูเวอร์สนะครับ ซึ่งมิลวอกกี้บรูเวอร์เนี่ยเป็นทีมที่มีสถิติดีที่สุดของลีก ซึ่งก่อนหน้านี้เนื่องจากอาการบาดเจ็บของเขาทำให้โอทานิอาจจะไม่ได้เป็นคนขว้างทุกลูกนะ ทางต้นสังกัดก็ใช้เขาอย่างค่อนข้างทะนุถนอมเพราะตอนนี้เขาคือสมบัติล้ำค่าของสโมสรเนาะ แต่ว่าโอทานิในช่วงนี้เรียกว่าร่างกายฟิตสมบูรณ์เต็มร้อยครับ สามารถขว้างลูกได้แบบไม่ต้องจำกัดตัวเองอีกแล้ว ผลก็คือโอทานินั้นแข็งแกร่งทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับ ตอนขว้างลูกนั้นก็แทบไม่มีใครตีโดนเลย คือในเกมนั้นมีคนตีโดนแค่ 2 ครั้ง แต่ว่าก็ไม่สามารถทำแต้มจากเขาได้ ส่วนพอเขามาเป็นคนตีเนี่ยก็ทำโฮมรันไปถึง 3 ครั้ง คือมันยากมากๆที่จะมีใครทำสถิติทั้ง 2 อย่างเนี่ยในเกมเดียวนะครับ ซึ่งถ้าเป็นนักฟุตบอล เฮ้ยคุณเป็นกองหลังหรือเป็นผู้รักษาประตูที่แบบเซฟจังหวะสำคัญสำคัญได้ เป็นผู้รักษาประตูที่แบบ super save เซฟจุดโทษได้ 10 ครั้งเลย โดยที่ไม่พลาดเลยนะครับ แถมยังเลี้ยงบอลไปยิงประตูเองได้อีก 3 ครั้งอะทำแฮตทริกไปเฉยเลย ซึ่งแม้ตอนนี้การแข่งขันยังไม่จบนะครับ Dodgers จะยังไปไม่ถึงแชมป์ แต่ว่าพอเห็นสถิติแบบนี้ทุกคนก็ต่างยอมรับกันแบบไม่มีใครโต้เถียงแล้วว่าโอทานิโชเฮนั้นคือนักเบสบอลอันดับหนึ่งของโลกใบนี้ ซึ่งถ้าจะเปรียบเทียบกับการ์ตูนเขาก็คือซือบาสะที่ทั้งยิงประตูและทั้งป้องกันประตูเป็นวากาบายาชิไปด้วย เป็นเหมือนรุคาว่าที่ทั้งเล่นเกมรุกดี แล้วก็เล่นเกมรับดี rebound ได้ ป้องกันได้ เก่งเกินครับ ถ้าจะเอาไปเขียนเป็นมังงะ ก็คงจะเป็นมังงะที่ไม่สนุกเลย เพราะว่าพระเอกมันเก่งเกินไป เฮ้ยตีลูกก็ได้ขว้างลูกก็เก่ง แถมยังวิ่งเร็วอีก คือเก่งจนไม่มีใครอยากจะเล่นด้วยแล้วนะครับ เป็นเหมือนกับตัว edit ในเกม และนั่นแหละครับ โอทานิโชเฮไปถึงระดับนั้นในวัยเพียงแค่ 31 ซึ่งหลังจากนี้ก็น่าจะมีสถิติมากมายตามมาอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนชื่อเสียงของเขาในญี่ปุ่นคงไม่ต้องพูดถึงครับ แทบไม่มีใครในญี่ปุ่นที่ไม่รู้จักเขาแล้ว ยกเว้นคนที่ไม่ได้สนใจโลกจริงๆนะ ซึ่งถ้าใครมาเที่ยวญี่ปุ่นแล้วครับ แทบไม่มีวันไหนเลยที่เราไม่เห็นหน้าเขาบนทีวี หรือว่าจากโปสเตอร์สื่อโฆษณาอะไรสักอย่างหนึ่งคือช่วงเวลานี้มันคือ show time ครับ มันคือช่วงเวลาของโอทานิโชเฮอย่างแท้จริง และมันเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ว่าคนคนหนึ่งนั้นจะทำอะไรได้บ้าง และนี่ก็คือเรื่องราวของเขาครับ โอทานิโชเฮ นักกีฬามนุษย์ชาวญี่ปุ่นที่เก่งที่สุดในโลก เป็นตัว bug ตัว edit ตัวเทพ หรืออะไรก็สุดแล้วแต่จะเรียกนะครับ เป็นชื่อที่แม้แต่เด็กได้ยินยังต้องหยุดร้องไห้ หรือแม้แต่คนที่ไม่รู้จักหรือสนใจเบสบอลก็ยังต้องยอมรับในตัวเขาสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า อยากให้พูดเรื่องอะไร อยากพูดถึงใครก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้หรือชอบกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งยิ่งกดสมัครชิกกดแจ้งเตือนตรึดเป็นกำลังใจให้ได้เหมือนเคย สุดท้ายนี้จากกันไปเลยก็แล้วกันครับ bye bye
いやんですか Summer Snow あの日の涙が光に変わる時。やんですか Summer Snow 季節を越えてまた出会えるかな。君がいた夏。